สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ จุมเรียบโซพี่น้องชาวคแม สบายดีพี่น้องชาวลาวมิงกาลาบาพี่น้องชาวเมียนมาขอความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้เป็นวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันจันทร์ขึ้น 9 ค่ำเดือนอ้ายเดือน 1 นะครับปีฉลู วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ คู่จิ้นดารานะครับตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของดารานักแสดงสาว จากค่ายช่อง 3 HD นะครับซึ่งเพิ่งประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มต่างค่ายนะครับซึ่งคบหาดูใจกันมานานมากกว่า 9 ปีนะครับ อันมีเหตุต้องจบลงด้วยความเข้าใจนะครับ กับพระเอกมาดละมุนนะครับขวัญใจแฟนๆนะครับคู่นี้เล่นกันในจอทีไรนะครับเคมีตรงกันสุดๆนะครับจนแฟนๆนะครับลุ้นอยากให้เป็นคู่จริงแต่ที่ผ่านมานั้นอีกฝ่ายหนึ่งมีคนรู้ใจนะครับบัดนี้นะครับทั้งสองท่านโสดทั้งคู่นะครับและไม่มีคนรู้ใจด้วยกันทั้งสองคนนะครับแล้วก็แฟนๆเลยลุ้นระทึกนะครับอยากให้คู่นี้เป็นคู่จิ้นกันนอกจอจริงๆนะครับ เรามาดูกันว่าคู่นี้ <coughs> ในดวงชะตานะครับมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะครับ คู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ไว้ครั้งหนึ่งในช่อง YouTube นะครับห้องโหรนาลันทาแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2563 นะครับก็อยากให้ท่านผู้เกียรติลองเข้าไปชมดูนะครับวันนี้นะครับจะเป็นคู่ของคุณโป๊ปธนวรรธน์นะครับวัฒนภูติและคุณเบลล่าราณีแคมเปนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันคร่าวๆของทั้งสองคนนะครับ เริ่มที่คุณโป๊ปธนวรรธน์ วรรธนะภูตินั้นเกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2525 นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับที่มาของชื่อโป๊ปนั้นก็คือบิดาตั้งให้เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 นะครับ เสด็จเยือนไทยนะครับเลยตั้งชื่อเป็นลูกชายซะเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของการแสดงของคุณโป๊ปนั้นคือได้รับคัดเลือกจากโครงการตามหาเจเด็ดนะครับผู้ชนะ10 ทิศนะครับของช่อง 9 อสมทในอดีตนะครับ ก่อนเข้าวงการนั้นเคยเป็นโค้ชศิลปะในโครงการ To be Number One นะครับของทูลกระหม่อมหญิงเจ้าฟ้าอุบลรัตน์ด้วยนะครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับคือคุณโป๊ปเนี่ยมีโอกาสได้เป็นศิษย์ท่านมุ้ยนะครับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับร่วมแสดงภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับตอนยุทธหัตถีนะครับ จากนั้นก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นที่เปี้ยงป้างก็โดดเด่นนะครับก็คือคู่กับคุณเบลล่าราณีแคมเปนนะครับในบทละคร โทรทัศน์บุพเพสันนิวาสนะครับจนมีผู้คนเรียกกันติดปากว่าคุณพี่หมื่นนะครับคู่กับ คุณการะเกดนะครับในละครเรื่องนี้นะครับสร้างปรากฏการณ์นะครับเรตติ้ง และรางวัลมากที่สุดในวงการทีวีดิจิทัลในปัจจุบันนะครับ คุณโป๊ปนั้นเข้าสู่วงการตั้งแต่พ.ศ. 2552 นะครับ ปัจจุบันนั้นสังกัดอยู่ช่อง 3 HD นะครับเคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนพไทยอุดมศึกษาในระดับประถมนะครับโรงเรียนหอวังในระดับมัธยมต้นนะครับแล้วก็วิทยาลัยช่างศิลป์นะครับจบปริญญาตรีนิเทศศิลป์มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ มาดูส่วนของคุณเบลล่าราณีแคมเปนนะครับเกิดที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับเกิดวันที่ 24 ธันวาคม 2532 นะครับ บทบาทที่ประทับใจผู้คนจนทำให้เด็กๆนะครับรวมทั้งสาวน้อยสาวใหญ่นะครับอยากเป็นคุณการะเกดและเกินกันทั้งบ้านทั้งเมืองในบทละครบุพเพสันนิวาสนะครับคู่ของคุณโป๊ปธนวรรธน์หรือพี่หมื่นของเรานั่นเองนะครับจนใครๆต่างพากันอยากให้คู่นี้นะครับเป็นคู่จริงกันนอกจอเหลือเกินนะครับเพราะเล่นบทและอินเหลือเกินนะครับ แต่ก็ติดที่ผ่านมานั้นฝ่ายหญิงของคุณเบลล่านั้นมีคนรู้ใจอยู่แล้วนะครับทำให้ FC ของทั้งสองท่านนะครับแอบลุ้นลึกๆอยู่ในใจนะครับ ซึ่งมาบัดนี้นะครับฝ่ายหญิงเพิ่งประกาศเลิกลากับคุณเวียสุกลวัฒน์นะครับซึ่งคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปีนะครับจึงทำให้คุณเบลล่าเป็นโสดนะครับและ FC ของทั้งสองท่านนะครับเริ่มแอบลุ้นกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ฝีมือการแสดงของคุณเบลล่านั้นต้องถือว่าขั้นเทพนะครับเพราะว่ากวาดรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมาเกือบทุกค่ายเลยนะครับ คุณเบลล่าเข้าสู่วงการตั้งแต่พ.ศ. 2554 ปัจจุบันสังกัดอยู่ช่อง 3 HD นะครับการศึกษาก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าจบทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทที่คณะ วารสารศาสตร์การสื่อสารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มาดูพื้นดวงชะตากันนะครับ คุณโป๊ป วัฒนภูตินั้นเกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2525 นะครับตรงกับวันจันทร์ขึ้น 13 ค่ำเดือนยี่เดือน2นะครับปีจออายุปัจจุบันคือ 38 ปี 11 เดือนกับ 17 วันนะครับอายุย่าง 39 จะครบวันเกิด 39 ปีอีก 14 วันนี่แหละนะฮะลักษณะวันเกิดเป็นคนวันจันทร์จิตใจดีนะครับอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารรักศิลปะเป็นคนแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับดึงดูดเพศตรงข้ามแล้วก็ไม่ชอบทำอะไรที่อยู่กับที่หรือเป็นประจำเดือนเกิดมีดาวจันทร์กุมนะครับบุคลิกหรือ character เนี่ยใครก็แล้วแต่ที่วันและเดือนเป็นดาวเดียวกันส่วนมากจะมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างจะสูงและที่สำคัญเป็นดาวจันทร์เนี่ยจะต้องเป็นคุมรูปร่างสวยงามนะครับแล้วก็ดึงดูดเพศตรงข้ามจะมีความเนียบเรื่องการแต่งตัวนะครับจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตนเองนะครับด้วยเหตุที่ทาสานั้นเป็น 16 โสรสมหามงคลนะครับแล้วก็โดดเด่นเรื่องงานมากด้วยเหตุที่สุภะนั้นเป็น11ราชาโชคนะครับมีความสำเร็จโดยมีผู้ใหญ่หนุนนะครับแล้วก็กรรมะมี14จักรพรรดิเกียรติยศชื่อเสียงความมั่นคงนะครับ เป็นคนเก่งนะครับเพราะว่ากระดุมพระนั้นไปกระทบทาสาไปกระทบมหาอุปถัมภ์นะครับหาเงินเก่งมากเลย ความรักและคู่ครองกันบ้างนะครับความรักดาวศุกร์นั้นต้องถือว่าดีมากกว่าเสียนะครับข้อดีคือดาวศุกร์นั้นไปกระทบ14จักรพะและเป็นมนตรีในทางทักษะนั้นถือว่าค่อนข้างใช้ได้แต่ข้อเสียก็คือดาวศุกร์นั้น ไปกระทบทาสาในอังควิชาแล้วก็ไปกระทบนาวังซึ่งแปลว่าความพลัดพรากนะครับ มั่นคงครอบครัวพันธุนั้นต้องถือว่าได้ครึ่งเสียครึ่งนะครับข้อดีคือพันธุไปกระทบสุภะนะครับเป็นมูละในทางทักษะแปลว่ามั่นคงนะครับส่วนข้อเสียนั้นพันธุมี11ราชาโชคอยู่ก็แสดงว่ามีความรุ่มร้อนนะครับและไปกระทบมหาอุบาทอันนี้อาจจะมีจุดบกพร่องบ้างนะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะนะครับดีครึ่งเสียครึ่งนะครับข้อดีคือลาภะนั้นไปกระทบสีในทางทักษะข้อเสียคือลาภะไปกระทบอริมีอุปสรรคนะครับและไปกระทบมหาโจรนั้นอาจจะมีมือที่3เข้ามาเกี่ยว เรื่องคู่ครองปัตตนินั้นจุดนี้เสียหายค่อนข้างหนักนะครับข้อเสียหายข้อที่1ก็คือปัตตนินั้นไปกระทบกาลกินีในพื้นดวงนะครับอันนี้ไม่ดีเลยนะครับปัตตนิไปกระทบพยะได้คู่ไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ปัตตนิไปกระทบมัชฌิมานะครับแปลว่าผันผวนซึ่งบางทีลักษณะดวงแบบเนี้ยคบกันอยู่ดีๆบางทีเลิกกันไปเฉยๆนะครับหน้าตาเฉยเลยนะครับดวงนี้นะครับ ค่อนข้างจะเรื่องงานนะครับค่อนข้างจะเดินสวนทางกับเรื่องความรักซะเหลือเกินนะครับสำหรับคุณโป๊ป มาดูในส่วนของคุณเบลล่าราณีแคมเปนนะครับเกิดวันที่ 24 ธันวาคม 2532 นะครับตรงกับวันอาทิตย์แรม 12 ค่ำเดือนอ้ายปีมะเสงเดือน 1นะฮะ อายุปัจจุบันคือ 31 ปี 11 เดือนกับ 20 วันนะครับอายุย่าง 32 นะครับจะครบวันเกิดอีก 11 วันนะครับสองคนนี้มีอะไรคล้ายๆกันนะฮะเกิดเดือนเดียวกันแล้วก็วันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ลักษณะวันเกิดนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเป็นคนรักความก้าวหน้ามีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจนะครับชอบการบังคับบัญชาใจคอกว้างขวางชอบช่วยเหลือนะครับเป็นพวกหัวก้าวหน้านะครับมีความเป็นผู้นำเลยแหละนะครับเดือนเกิดมีดาวอาทิตย์ด้วยนะครับคนที่วันและดาวเป็นเดียวกันเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงโดยเฉพาะดาวอาทิตย์เนี่ยคุณเบลล่านั้นจะมีความตัดสินใจเด็ดเดี่ยวและมีความเป็นผู้นำค่อนข้างจะมาก คน เป็นดวงที่ขยันทำมาหากินนะครับจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเองด้วยนะครับเพราะอัตตะไปกระทบอัตนุนั้นไปกระทบกัมมะนะครับแล้วก็ไปกระทบทาสามี16โสรสมหามงคลนะครับ เด่นเรื่องงานมากด้วยเหตุที่ปุตตะนั้น มี11ราชาโชคนะครับมีผู้ใหญ่หนุนนะครับแล้วก็มหาอุดกิจการนั้นมีอยู่ที่ดาวศุกร์นะครับทาสานั้นมี16โสรสมหามงคลนะครับมีพรสวรรค์ด้านการพูดนะครับสำหรับคุณเบลล่านั้นเพราะดาวพุธเป็นสีในทางทักษาและไปกระทบเคหังแปลว่ามั่นคงนะครับในอังควิชา ความรักและคู่ครองกันบ้างนะครับความรักดาวศุกร์นั้นจุดนี้ไม่ค่อยดีนะครับรักกับใครมักผิดหวังด้วยเหตุที่ดาวศุกร์ไปกระทบกาลกินีเป็นพื้นดวงนะครับดาวศุกร์ไปกระทบอริไปกระทบมรณะไปกระทบนาวังนะครับไม่ค่อยดีเท่าที่ควร จุดที่เป็นมั่นคงครอบครัวพันธุนั้นจุดนี้ดีมากนะครับเพราะว่า พันธุได้ไม่กระทบสีในทางรักษาไปกระทบสิทธิโชคนะครับดีนะครับมั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะจุดนี้เสียหายนะครับลาภะนั้นไปกระทบหินะที่พอแก้ไขได้เพราะว่าไปกระทบอายุในทางรักษาคู่ครองปัตตนินั้นดีเสียพอๆกันนะครับข้อดีคือจะได้คู่มีเกียรติมีทรัพย์ด้วยเหตุที่ปัตตนินั้นไปกระทบสุภะมี11ราชาโชคแต่ข้อเสียคือปัตตนินั้นถ้าซ้อนด้วย11เมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นลักษณะคู่ซ้ำหรือคู่ซ้อนนะครับหรือไม่ใช่คู่เดียวนะครับ ปัตตนิไปกระทบมหาโจร มักมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับปัตตนิไปกระทบมัชฌิมามีความผันผวนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะโง่เฮงของคุณเบล่านั้น เป็นลักษณะที่สวยแต่ว่าอาภัพเรื่องคู่นะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันระหว่างคุณโป๊ปกับคุณเบลล่านะครับคุณโป๊ปเกิดวันจันทร์คุณเบลล่าเกิดวันอาทิตย์นะครับในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่ครัวเรือนนะครับเคมีตรงกันสุดๆเลยนะครับคุณโป๊ปนั้นเดือนเกิดเป็นดาวจันทร์นะครับคุณเบลล่าเป็นดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่ครัวเรือนเช่นเดียวกับวันเลยนะครับก็เป็นเคมีตรงกันมากนะครับความรักของคุณโป๊ปนั้นค่อนข้างดีนะครับคุณเบลล่านั้น ไม่ค่อยสมหวังนักครับรักใครมักอกหักหรือถูกขโมยของรักไปเรื่อยนะฮะความมั่นคงของครอบครัวนั้นคุณโป๊ปดีเสียพอๆกันนะครับส่วนคุณเบลล่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับความมั่นคงคู่คุณโป๊ปดีครึ่งเสียครึ่งนะครับคุณเบลล่านั้นค่อนข้างเสียหายไม่สมบูรณ์นะครับคู่ครองคุณโป๊ปเสียหายหนักกว่านะครับ และถ้าแต่งมีโอกาสหย่าร้างนะครับแนะนำนะครับให้ไม่แต่งอยู่กันเฉยๆนะครับห้ามจดทะเบียนคุณเบลล่านั้นดีเสียพอๆกันแนะนำ ถ้าจะจดทะเบียนให้จดทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับหรือไม่จดทะเบียนดีที่สุดนะครับ พอจะสรุปความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองท่านดังนี้นะครับความรักนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์กันทั้งสองคนนะครับ เรื่องความมั่นคงครอบครัวนั้นพอไปวัดไปวากันทั้งสองคนเช่นเดียวกันนะครับมั่นคงคู่นะครับจุดนี้นะครับคุณโป๊ปดีกว่าคุณเบลล่านะครับคู่ครองนั้นเสียหายหนักนะครับโดยเฉพาะคุณโป๊ปนะครับที่พอแก้ไขได้ของคุณเบลล่านะครับในดวงชะตาของทั้งสองคนนะครับถือว่า1ไม่สมบูรณ์เรื่องความรักทั้งคู่เลยนะครับ2ความเป็นมั่นคงในครอบครัวนั้น มั่นคงคู่ครองนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่เสียหายของทั้งสองคนนะครับแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยด้วยอิทธิพลของดาวที่เป็นคู่ครัวเรือนนะครับก็คือดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์เนี่ย ทำให้เคมีตรงกันสุดๆนะครับคล้ายกันคล้ายๆน้ำแดงผสมโซดายังไงอย่างนั้นเลยนะครับวิธีแก้ไขนะครับของทั้งสองคนนะครับหากคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเป็นทางการนะครับจะหวานแหววดีมากนะครับหากลงเอยถึงขั้นตกล่องป่องชิ้นนะครับไม่ต้องจดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับและที่สำคัญต้องอยู่แบบไปไปมาๆต่างคนต่างอยู่นะครับเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะครับ พอจะขมวดปม ความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนดังนี้นะครับในดวงชะตาของคุณเบลล่านะครับอายุ32ย่าง33ปีเนี่ยคือราวสักธันวา64ถึงธันวา65นะครับปุตตะเป็นสีมีโอกาสเจอรักใหม่นะครับแล้วก็คนรู้ใจใหม่ด้วยนะครับภริยังเป็นมนตรีในทางทักษามีโอกาสที่จะเจอเพศตรงข้ามนะครับ ในดวงชะตาของคุณโป๊ปนั้นอายุ39ย่าง40เนี่ยคือราวสักธันวา64ถึงธันวา65เนี่ยอุตสาหะไปกระทบปัตตนิไปเพศยังนะครับมีโอกาสเจอคนรู้ใจนะครับทั้งสองคนถ้าจะให้วิจารณ์หรือวิเคราะห์จากดวงชะตา ทั้งสองคนเนี่ยมีพลังงานบางอย่าง คล้ายๆกันที่สมดุลนะครับปกติถ้าดวงแบบนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่า converse นะครับทางใครทางมันแต่ทั้งสองคนเนี่ย ผมวิเคราะห์แล้วนะครับมีโอกาสที่จะพัฒนากันได้ทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะนะครับแต่มีข้อแม้ว่ากฎกติกานะครับที่ให้ทำตามคำแนะนำที่บอกแจ้งไปนะครับโดยเฉพาะในปีจรนะครับ ช่วงอายุจรตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอนาคตอันใกล้นี้นะครับดวงชะตาของทั้งสองคนนะครับ มีโอกาสโคจรมาพบกันนะครับส่วนจะมีการพัฒนาต่อไปเช่นไรนะครับ ก็ขอให้ FC ของทั้งสองท่านนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้ความปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้าย สุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันนะครับจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ1คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ2ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ3ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ4ก็คือรูปใบหน้าและ5คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนนะครับกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ 0811599996 นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ID Line นะครับเวลาประมาณสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะครับค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราที่ท่านใด ที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงนะครับ ซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่า100คลิปนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ